โอ้โหน้อง Kacha ทาได้สวยมากจริงๆเลยนะครับเนียนกิ๊บเลยนะฮะ ตอนนี้ฐาน ทาสีครบเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวรอน้องวิกกี้กำลังเพลินเลยนะตอนนี้นะเอาเลยเอาเลยจ้ะ นะฮะ นี่ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะสักครู่หนึ่ง เอาละครับ สักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวรอน้องวิกกี้สักครู่หนึ่งครับนี่ ตอนนี้กำลังเพลินกับการนะปั้น น้ำต้นนะฮะหัตถกรรมพื้นบ้านของเรานะจ๊ะ นี่นะฮะ เชิญเลยครับเดี๋ยว ให้น้องเต๋าน้อง Kacha นะกับหนึ่งคนโทน้ำนี้ขอดูมือให้น้องวิกกี้หน่อยครับ โอ้โหแฟนคลับมาเต็มเลยนะตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเรียนเชิญผู้บริหารนะ คนโทน้ำอันนี้นะครับกับน้องวิกกี้เลยครับเรียนเชิญครับ นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะวิธีปะนะการทาสีนะจะเป็นยังไงนะจ๊ะ เริ่มต้นคือแปะลงไปเลยครับ โอ้โหเนียนมาเลยนะเห็นไหมฮะ นี่ นั่นแหละครับแปะแล้วก็หมุนนะหมุนเลยครับหมุนเลยครับคุณเต๋าครับนั่นแหละมองกล้องนิดนึงครับ หมุนแล้วมองกล้องด้วยจ้ะหมุนแล้วมองกล้องด้วยจ้ะนี่ โอ้โหน้อง Kacha พาไม่เนียนมากเลยนะฮะ นี่ดูครับ ทาเลยนี่นะฝีมือนะฝีมือนะครับ นี่ไงเป็นไงล่ะเอาเหลือข้างบนเหลือข้างบนครับ แปะ หมุน ฮึบฮึบ นี่ โอเคเรามาดูขั้นตอนของเซ็ตปรบมือให้ทั้งสี่ท่านด้วยครับลำดับขั้นตอนต่อไปนะคือการขัดครับอันนี้ง่ายเลยครับห้ามออกแรงถอดถุงมือก็ได้ครับไม่เลอะครับอันนี้ไม่เลอะครับเดี๋ยวทีมงานเก็บถุงมือได้เลยครับนะ เชิญฮะเดี๋ยวมีสตาฟเก็บถุงมือให้ครับ เดี๋ยวเชิญนะเลือกได้เลยครับนะใบที่ยังไม่ขัดก็ได้ครับคนละใบนะครับ หินนี่เลือกอันที่เรียบๆนะฮะ แล้วน้องเต๋าเลือกอันไปตรงก็ได้ครับที่ไม่ขัดอันนั้นขัดไปแล้วครับ